อ่ะเล่นหน่อยมาเล่นหน่อย หืมหืมข้าไปไหนข้าไปไหนฮะฮะ มาเลยมาเลยมามาเล่นบอลกันมา เล่นบอลกันมา มาเร็ว ก็วางนี่จะแย่งยังไงอะถ้าไม่วางอะ ฮะ ดึงเลยเหรอดึงจากปากเลยเหรอ อ่ะแม่เอานี้แม่เอาเป็ดงั้นน่ะ ดีจะเอาเป็ดไหม เอาไหมเป็ดนี่ ปิ้วไปแล้ว หุยหุยจะเอาเป็ดด้วย จะเอาลูกบอลด้วยจะเอาเป็ดด้วยเอาอะไรดีเนี่ยเอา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  หวงของ หวงของ แม่ไปเอาเป็ดนะงั้นน่ะ เอาเป็ดดีกว่าแม่ไปเอาเป็ดดีกว่า แม่ไปเอาเป็ดก่อน เอาเป็ดอยู่ไหนอะเอาเป็ดเป็ดเป็ดเอาเป็ดเป็ดเป็ดลูกเป็ดลูกไก่ ลูกเป็ดลูกไก่ลูกเป็ดลูกไก่ลูกเป็ดลูกไก่ ดี น้องดี ดีเอาเปล่า ดีเอาลูกเป็ดไหมนี่ลูกไก่ไหมนี่ ดี bye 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 แม่ขว้างให้แม่ขว้างให้ หนึ่งสองปิ้ว แม่เอาลูกบอลก่อน แม่เอาลูกบอลก่อน เอาลูกบอลก่อน เอาลูกบอลก่อน เอ้ย ลูกบอลก็หวงลูกเป็ดก็ หวง แม่เอาลูกเป็ดก่อน แม่เอาลูกเป็ดก่อน เอาลูกเป็ดลูกไก่ ดี น้องดี น้องดี เอาเปล่าเป็ด เอาลูกเป็ดเปล่า หนึ่งสองอ่ะแม่จะขว้างเลยนะ ดีนี่ น้องดีนี่ ปิ้ว เอาอันไหนดีระหว่างลูกเป็ดกับลูกบอลปิ้งชู อี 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 อ่ะคว้างแล้วไปแล้ว อึช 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 ไปแล้วหนึ่งสองสาม มานี่มา เอามานี่ลูก หวงหวง หวง เฮ้เฮ้ จะเอาทั้งเป็ดจะเอาทั้งลูกบอลหืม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  สวัสดีครับก่อนครับหล่อๆก่อนครับก่อนอยากได้สวัสดีครับขอมือซ้ายมือขวาก่อนมา เฮ้ย ขอมือก่อน โอ้ เอาขอมือก่อน มือซ้ายขอมือซ้ายก่อน มือซ้ายอยู่ไหนขอมือซ้ายก่อน ครับบัดมือขวาสวัสดีสวัสดีครับหล่อๆครับหล่อๆครับเก่งลูกไอ้ไหนอยู่ไหนไหนอะ มันหล่นไปไหนเนี่ย มาดูดิ มาดูดิ ไอ้มันอยู่นี่ ไอ้มันอยู่นี่ อืม เล่นลูกบอลดีกว่า เล่นลูกบอลดีกว่า ลูกบอลลูกบอลน่ะ ลูกไก่ลูกไก่ลูกไก่ อะลูกบอลลูกบอลอะแม่เอาลูกไก่ลูกไก่ลูกไก่ดีแม่เอาลูกไก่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  อะลูกบอลแม่ก็จะเอา อะลูกบอลอะลูกไก่ลูกไก่ลูกไก่ ดีแม่เอาลูกไก่เลยนะ อู้ ลูกไก่จะบินแล้วลูกไก่จะบินแล้วอะบินแล้วบินแล้วจิ้วจิ้วจิ้ว เอ้ย อะลูกบอลลูกบอลลูกบอลอะลูกบอลลูกบอลลูกบอล ลูกบอลลูกบอล ปิ้ว โอ้ยปวดขาแล้วโอ้ยเหนื่อยแล้ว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  เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอ คนเก่งเหนื่อยแล้วเหรอครับ หนูเหนื่อยแล้วอ่ะ แม่จ๋าหนูเหนื่อยแล้วนะ แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋าน้องดีเหนื่อยอ่ะน้องดีเหนื่อยแล้วนะ อื เหนื่อยแล้วเหรอปวดขาแล้วเหรอวิ่งแป๊บเดียวปวดขาแล้วอืมก็หนูอ้วนนะ น้ำหนักลงขาหมด หนูอ้วนใช่ป่ะ ดีอ้วนไหมดีอ้วนไหม อ่าเมินหน้าหนีไม่อ้วนเหรอโอ้ยได้ยินเสียงเด็กดูดิปะดูเด็กปะเด็ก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 ไปดูเด็กเด็ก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  ไหนดูดิดูดิดูเด็กดิไหน ไหนเสียงเด็กมาจากไหนอะ วิ เอาไปดูไหมเอาไปดูไหมเอาไปดูไหมโอ้ยไปดูเด็กก่อน เอ้หนูไปดูเด็กก่อนนะนั่งลงนั่งลงลูกนั่งหล่อๆนั่งหล่อๆนั่งลงนั่งลง นั่งหล่อๆลูก นั่งหล่อๆเร็วนั่งหล่อๆเร็ว นั่งลงนั่งลงไม่ต้องออกไปนะ นั่งมองตรงนี้ก็ได้ นั่งลงลูกนั่งหล่อๆอุ้ยคนเก่ง คนเก่งนั่งหล่อๆเร็วอ่ะไม่นั่งเหรอลูก หนูไม่นั่งเหรอหนูไม่ดูแล้วเหรอ ไม่ดูแล้วเหรอเด็กอ่ะ หนูไม่ดูเด็กแล้วเหรอไม่ไปเล่นกับเด็กแล้วเหรอ ไปดูดิ มันจะเล่นลูกบอลเหรอลูก เล่นลูกบอลเหรอไม่ดูเด็กเลยเหรอ ไม่ดูเด็กแล้วเหรอลูก ไปไหนอ่ะกินน้ำ หิวน้ำแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วกินน้ำแล้วอ่ะกินไปลูกกินไปเอ้ยเก่งจังเลยลูกใครเนี่ย เฮ้ยลูกใครเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ชอบไหม ชอบไหมกินน้ำชอบไหม ชอบไหม ชอบไหม เอาอย่าเลียพื้นนี่ลูกเลียถ้วยอ่ะ เออ ชอบไหม กินน้ำชอบไหม ชอบเหรอ ชอบชอบชอบ ชอบไหมไปจีอ่ะกินเจ็ดก็จีกึ๊บ อะจีจีจีอะจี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 อะจีจีจีอุ้ยเก่งเว้ยเก่งอ่ะเก่งอ่ะไอ้เหนื่อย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 หายใจแรงเลยหนูเหนื่อยหนูเหนื่อย เอ้ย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 เดินตามแม่ไปเนี่ยเดินตามแม่ไปเนี่ย เดินตามแม่ไปเนี่ย เดินตามแม่ไป เดินตามแม่มา เอ๊ะเดินตามแม่ทำไมลูก เอ๊ะอยากเล่น เล่นเลย อยากให้แม่ขว้างให้เหรอ อยากให้แม่ขว้างให้ แต่แม่ขว้างขว้างเอ้ยจับไม่ได้เลย จับไม่ได้เลยโอ้ยพอแล้วเหนื่อยแล้ว สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนเร็ว สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องดีไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับอะจุ๊บจุ๊บ อะจุ๊บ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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ